การตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด
ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองคือใคร คือ หนึ่งมารดา สองบิดา ภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุมีชีวิตอยู่ตลอดร้อยปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้น ด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการดัด และท่านทั้งสองนั้นพึงถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ บนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติอันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนเจ็ดประการมากหลายนี้ การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา
ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา
ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา
ความถึงพร้อมด้วยศีล
ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา
ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค
ยังมารดาบิดาสามปัญญาให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา
ความถึงพร้อมด้วยปัญญา
ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แหละ การกระทำอย่างนั้นย่อมชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้ว และทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา
ก็คือศาสดากล่าวว่าการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดานี้ไม่ทำได้โดยง่ายเลย มารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมาก ทั้งเลี้ยงดูเรา ทั้งทำให้เราเกิดขึ้นมาในโลกนี้ แม้ว่าเราจะแบกแม่ไว้บ่าข้างหนึ่ง แบกพ่อไว้บ่าอีกข้างหนึ่ง ตลอดร้อยปีเราปรนนิบัติอย่างดีบนบ่าของเรา ทั้งให้อุจจาระปัสสาวะบนบ่าของเรา ก็ยังไม่ชื่อว่าเราตอบแทนคุณแล้ว แม้ว่าเราจะเอาสมบัติทั้งโลกมากองให้ก็ยังไม่ชื่อว่าเราตอบแทนคุณแล้ว แล้วแบบไหนล่ะ ที่จะเรียกว่าตอบแทนคุณแม่พ่ออย่างแท้จริง ศาสดากล่าวการตอบแทนคุณมารดา บิดา คือ ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศีล ให้เป็นผู้มีศีล ศีลที่ว่าก็ศีลห้านั่นแหละ ยังมารดาบิดาผู้ตระหนี่ ให้เป็นผู้ใจบุญสุนทาน ชอบบริจาคชอบเป็นผู้ให้ ยังมารดาบิดาผู้โง่เขลา ให้เป็นผู้มีปัญญาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้านั่นแหละ ใครทำได้แบบนี้ ก็ชื่อว่าทำคุณตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา